เมีนละตะไมปา,าลูเชนเล่โรนี่ไมปากูโกโซดาเล่อังโงตะขึ้นไมเซนงเป็นเล่าเล่อังโงซังขึ้นไมบเบสิเล่เมีนละตะไมปา,าลูชีเล่นาโดตะไมเนมบาเพียวไลดาเล่สะโพละนี่ไมเป็นลูตะโบย่าเล่นาสะโพละนี่ไม Nem bê lùi đồ yale. Tư yu thầm mày. Bà hát ta lê. A à kyung bia khaq nay mày. A kyung bia chất khaq bà lê.